สวัสดีครับ ผมสมศักดิ์จากร้านบ้านไม้เรือนไทยนะครับ วันนี้มีบ้านสวยๆอีกหนึ่งหลังนะครับ มาแนะนำให้ลูกค้าได้ดูได้ชมกันนะครับ ตัวบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านแฝดทรงไทยประยุกต์ยกพื้นสูงนะครับ มีสองห้องนอน หนึ่งห้องพระ แล้วก็มีศาลานั่งเล่นนะครับ ตัวบ้านหลังนี้นะครับไม่มีห้องน้ำเพราะว่าลูกค้าจะต่อเติมห้องน้ำเพิ่มอีกต่างหากนะครับ ก็เลยไม่เอาห้องน้ำเปลี่ยนเป็นห้องพระแทนนะครับ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดที่อยากจะเอาห้องน้ำไม่เอาห้องพระอย่างนี้ก็ได้นะครับ แบบแปลนภายในเราสามารถปรับแต่งปรับเปลี่ยนได้นะครับ ตัวบ้านหลังนี้นะครับ ติดตั้งแล้วเสร็จนะครับ ติดตั้งอยู่ที่อำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ติดตั้งเบียดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ยกพื้นสูงที่ สองเมตรเจ็ดสิบ นะครับ หลังนี้นะครับ ขนาดของ ตัวบ้านนะครับ หน้ากว้างนะครับ จะอยู่ที่ประมาณรวมๆก็อยู่ประมาณ สิบสาม เมตรนะครับ แล้วก็ความลึกนะครับก็ ก็ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ เมตรนะครับ ถ้ารวมบันไดนะครับ เฉพาะตัวบ้านนะครับ ตัวบ้านหลังนี้ในห้องนอนนะครับ จะมี สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องพระนะครับ ห้องนอนก็จะเป็นห้องนอนใหญ่ห้องหนึ่ง ห้องนอนเล็กห้องหนึ่งนะครับ ห้องนอนใหญ่ขนาดอยู่ที่ สาม เมตรคูณห้า เมตรนะครับ ห้องนอนเล็กก็ สาม เมตรคูณ สามจุดห้า เมตรนะครับ ตัวศาลานั่งเล่นนะครับ ก็จะเป็นขนาด สองคูณสอง เมตร แล้วก็มีทางเชื่อมอีก สอง เมตรนะครับ ส่วนระเบียงด้านด้านหน้าของบ้านหลังนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ สอง เมตรนะครับ แล้วก็ยาวตามตัวบ้านไปเลยนะครับ จนถึงศาลานะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะพาชมรอบๆภายนอก แล้วก็ภายในบางส่วนนะครับ เพราะว่าบ้านหลังนี้เราส่งมอบให้ลูกค้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทางลูกค้าได้ทำการขึ้นบ้านใหม่เรียบร้อยนะครับ ก็เลยจะถ่ายได้ภายในถ่ายได้เป็นบางส่วนนะครับ เพราะว่ามีของอยู่แล้วนะครับ ก็บรรยากาศนะครับ วันนี้ก็ฟ้าครึ้มนะครับ แดดไม่ค่อยมีนะครับ ทำให้วิดีโออาจจะมืดนิดนึงนะครับ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูภายในกันนะครับ ทำออกมาแล้วสวยงามมากทีเดียวนะครับ บ้านหลังนี้ นะครับ ตัวนี้สีที่เลือกใช้นะครับ จะออกเป็นสีมะฮอกกานีนะครับ ลงสีมะฮอกกานีให้ สวยงามนะครับ เงาวับเลยนะครับ ด้านหน้าก็จะมีเสากึ่งนะครับ ที่เป็นเอกลักษณ์ของทาง ร้านของเรานะครับ ก็จะพา เข้าไปชมภายในกันนะครับ ให้ดูผลงานนะครับ ความ สวยงามนะครับ ฝีมือจากทาง ทีมช่างของเรานะครับ สวยงามมากนะครับ มีหลังคาคลุมบันไดเป็นทรงไทยให้ แล้วก็ มีบันไดทางขึ้นเป็นสองสเต็ปนะครับ ฝ้าภายในตัวบ้าน ฝ้าหลุมสองสเต็ป เดินระบบไฟ เมนไฟ เมนแอร์ให้เบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ปลั๊กสวิตช์เรามีให้เบ็ดเสร็จเรียบร้อย พร้อมใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นประตู ระหว่างบ้านนะครับ สองหลัง ครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็นทางเชื่อม ไปหาศาลานะครับ ตัวศาลาจะอยู่ขนาดจะอยู่ที่สองคูณสองเมตรนะครับ มีม้านั่งให้สาม สามฝั่งนะครับ แล้วก็มีโต๊ะกลางให้นะครับ สวยงามมากครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับบ้านจากทางร้านบ้านไม้เรือนไทยของเรานะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถาม ข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube ทาง ไลน์ หรือว่า Facebook นะครับ ท่านทักมานะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ไล่ตอบแต่ละท่านแต่ละท่านนะครับ เพราะว่าตอนนี้มี ลูกค้าให้ความสนใจ ค่อนข้างเยอะนะครับ เราก็อาจจะ ตอบช้าล่าช้านะครับ ก็ต้องขออภัยลูกค้านะครับ สำหรับตัวบ้านนะครับ ทุกหลัง ทุกแปลนนะครับ เรามีราคาให้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ ถ้าลูกค้าท่านใดที่อยากจะปรับปรุงปรับ เปลี่ยนแปลงแปลนภายในก็สามารถทำได้นะครับ ตามความต้องการของลูกค้านะครับ ตัวนี้นะครับเป็นห้องใหญ่นะครับ ห้องขนาดที่ สามเมตรคูณห้าเมตรนะครับ ทำสีทำฝ้าเก็บสีเก็บรายละเอียดนะครับ ติดตั้งปลั๊กสวิตช์โคมไฟให้เบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับ สวยงามมากครับ ตัวนี้จะเป็นประตู ก่อนเข้า แต่ละห้องนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในนะครับ ก็อาจจะชมได้เป็นบางส่วนนะครับ เพราะว่าบางห้องก็มีของ เอ่อ แล้วก็ ไม่ ไม่ได้เปิดให้ดูนะครับ ก็จะเปิดให้ดูเฉพาะห้อง ห้องใหญ่สองห้องนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นประตูบานเลื่อนนะครับ ห้องใหญ่ใช้ประตูเป็นประตูบานเลื่อนนะครับ ภายในก็เนี่ยครับขนาดความกว้าง สาม เมตร คูณ ห้า เมตรนะครับ แล้วก็ฝ้าหลุม สอง สเต็ปนะครับ ก็สูงนะครับ ที่เห็นเป็นประตูประตูอยู่ตรงนั้นนะครับ เป็นประตูทางออกด้านหลังนะครับ ลูกค้าจะต่อเติมไปเป็นห้องน้ำด้านหลังนะครับ ส่วนห้องนี้เป็นห้องพระนะครับ มีของเต็มแล้วนะครับ ขออนุญาตไม่เข้านะครับ หลังห้องนี้ อีกห้องถัดมานะครับ ที่อยู่ข้างๆกันนะครับ ตัวนี้เป็นห้องนอนเล็กนะครับ ก็ลูกค้าก็มีของเข้ามาแล้วนะครับ เป็นบางส่วนนะครับ ก็ห้องนี้ขนาดอยู่ที่ สาม เมตรคูณ สามจุดห้า เมตรนะครับ ความกว้างนะครับ ก็พอดีครับ สวยงามมากนะครับ ติดตั้งปลั๊กสวิตช์ไฟโคมไฟให้เบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ภายในตัวบ้านคือเราทำให้เบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้านะครับ ทุกท่านนะครับที่ ไว้ใจนะครับ ให้เราเป็นส่วนหนึ่งในการทำบ้านให้กับท่านนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ สำหรับหลังนี้นะครับก็ มีรายละเอียดประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวพาลงไปชมด้านล่างกันนะครับ สวยงามมากนะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ บ้านจากทางร้านบ้านไม้เรือนไทยของเรานะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูล เพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube ทาง ไลน์ หรือว่า Facebook นะครับ เราก็จะไล่ตอบคำถาม ของลูกค้าแต่ละท่านนะครับ ทักมาเราก็จะไล่ตอบ ทุกท่านนะครับ แต่ว่าอาจจะช้าหน่อยก็ต้องขออภัยหน่อยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ขอขอบคุณนะครับ ลูกค้านะครับที่ไว้ใจ ในการให้เราเป็นให้เราเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ในการสร้างบ้านนะครับ ก็มีโอกาสนะครับ เราจะ ถ่ายวิดีโอนะครับ ให้ลูกค้าได้ดูได้ชมกันทุกหลังนะครับ แต่ว่าหน้าฝนก็ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะครับ เพราะว่าแสงไม่ค่อยได้นะครับ แต่เราก็จะพยายามทำให้เต็มที่ที่สุดนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆครับ สำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ